หัวซอยดิ ซอยดิไม่ไหว ไม่ไหว ติด โอ้นี่เอามีดใหญ่มานะฮะ นั่งรอตั้งนานหัวเพิ่งมา มันคล่องอ่ะมันคล่องมันมันคล่อง มันคล่องเป็นภาษา ภาษาไทยถ้าว่ามันมันมันไปไม่ได้มันคล่อง ไปหาเก็บเอ้ย เครือไม้เครืออะไรกินนะ เออมา เรียบร้อยแล้วเองนะ เอาปล่อย เออ เออผมเป็นอิสระแล้ว เออ อะไร ปากเองไปจู้อะไรมาลูกฮะ ว้าย ว้าย พี่บัวอย่าลอยดากหนูนะ มันแค่ลอยลอย ไม่เป็นอย่างนั้น บัวไปหากินเครือไม้แล้วนะ คุณไปหาเรื่องกับบัวตูมมาลอยหนุนไป ไอ้หมาน้อย ไป ไปพี่บัวตูมมาลอยมาแล้วหนุน สวัสดีบุญมีมาแล้วจ้า บัวเอ้ยบัว เออ มาดูมา มานี่เร็ว เร็ว กินต้นอย่างต้นไผ่บ่วะ ไผ่หน่อยนะ
หญ้าพริก
อย่างเพกบ่ อู้คิดหอดสมัยกินอย่างเพกบ่ อยู่บ้านมาตะมุง
นี่ อ่ะปีมันเลือกมองถือนี่ ถ้าเหมือนกินหาพริกซี
ฮะ ว้า โซ่โซ่เวลาไปช่วยแล้ว เวลาไปช่วยแล้ว อืม มีขาหลังมาได้เมื่อไหร่ก็ตีมเนี่ย โอ้หลบ <laughs> ตึง ของอีกแล้ว พันอีกแล้วเนอะ โอ้ยทำไมหน้าเท่าไงลูก ไปดึงไปแล้ว อืม ไป เออพี่บอกผมมาฝั่งนี้แล้ว ผมขอย้ายฝั่งกัน อันนี้ เล่นสบายใจ นี่ อาชีพ ไปละ โอ้ยนะไปละไปหาละไปหาไปหา แม่โซ่กัน ยืด โอ้ตันทางเลยลูก หืม หืมขาหลังเราเนี่ย อืม อืม เยอะ อ้วน โอ้ยถลอกวันนี้ ธรรมดาครับเด็ก ถูขาหลังอย่างนี้อ้าววันนี้วันนี้ถูขาขวาลูก เออกินนั่นกินนี่ เออดูมีความสุขดีนะ เรา สุดยอดพ่อ โดยเฉพาะหญิงนะครับโดนได้เล่นที่แบบ ชอบชอบเล่นดินนะ ไอ้เวลาเองระวังบัวนะเว้ยไปแล้วนั่นน่ะ ขาช้างนี่เหมือนไมโครเตะดินทีนะเตะง่ายมากเอ้ยเห็นไหม ธรรมชาติดีนะ ชิบเอ้ยใช้งานแล้ว ล่าสุดแทงไม่ได้ใช้งาแทงแล้ว กินไหมลูกมับอร่อย เพิ่มแร่ธาตุ เตะ เตะ นี่ มับ แร่ธาตุโอเมก้าสามหกเก้าธาตุดินเหล็ก ธาตุน้ำธาตุไฟอยู่นี่หมดครับ อืม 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 เสียงพี่ชื่น เดี๋ยวพาไปดูพี่ชื่นนะ ใช่ไหม พี่ชื่นอยู่กับป๋าน่ะ งงงวยนั่นแหละ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยเอาวัวมาฝั่งนี้กันนะ เพราะว่าเขาไล่ลงนู่นทุ่งนา สบายใจนะ ให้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  อืมสบายใจ อืม อู้อะไรโนล้มเลยนะ อืม อืมฝุ่นเยอะมาก มีความสุขไหมลูก ผูกประมาณ ถ้าผูกผูกอาทิตย์หนึ่งก็จะเป็น เตียนๆไปเลยนะ อุ้ย ข้างหน้าก็หญิงข้างหลังก็บัวเอา เอา เอา
เอาไงดีเรา
เอาไงดีเอา
เอาไงดีเวลาเรา
มาล้างไงมาล้างเอา
เวลาช่วยแม่ด้วย
เอา
เวลาหนีไปแล้วอ่ะ
มาล้างหนีไปแล้วใช่ไหมโอ้โหดูขาหลังโน่น
เวลาหนีไปแล้วอ่ะ
เต้ดูขาหลังโน่นดิ หมาก็พอหมานะหมาก็มาเล่นเหมือนกัน
ว้า
แม่โซ่เล่นกับบัวไหม อืมบัวเข้าป่า มาเล่นมีความสุข สนุกสนานประเพณีไทยแห่สงกรานต์ละ เอาละครับเอาไม้ตายมาเล่นละเชฟ นี่คือไม้ตายก็คือ ไม้สุดท้ายแล้วเออเอองานเลย โอ้โหร้ายงงเลย โซ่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 ระวังด้วย
บัว
โอ้โห จะฟาดหัวโซ่นะครับ พี่เสือสั่งกระส่งกระแสจิตมา ทำทำอืม
เราจะทำยังไงดี
เจรู้กัน เองเจรู้กันไปแล้วลูก เอาละเอาละครับโซ่ไปหาแล้วเรื่อยๆแล้ว เอาละครับ บัวจะไปหาโนแล้ว ตอนแรกบอกช่วยด้วยตายกูตายตายกูตาย ขาบัวขาบัว เจอกันแล้วครับผม ทำไงดี
ตอนนี้
ทำไงดีหนีก่อนโอ้เอาไงดี เอาไงดีไปแล้ว ออกข้างครับออกข้างโอ้โห
แล้วตอนนี้
บัวได้จกแล้วครับมีแหงนะครับ
โอ้โหตก
เอาดอกกันแล้วโอ้โหทั้งตด อะไรครับ
สะดุดเล่นกันแล้ว
ไอ้ไม่ไร
อะไรกำลังสนใจนี่อยู่นะ
เอ็งเอ็งแค่วหักนะเว้ย เอ็งแค่วหักนะเว้ย
เห็นพี่บัวเล่นก็อยากเล่นบ้าง
เออ
อะไรชอบเที่ยวตัวเองเป็นช้างตลอดเลย
เดี๋ยวผมไปดูชื่นก่อนนะเดี๋ยวดูในคลิปโอ้ดูแผลเต็มเลย
จะมุดไปทางนี้ก็มุดไปกลัวเสียชื่อ เองอย่าทิ้งเลยคนเดียว
แม่ก็อยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้อะไรเดี๋ยวก็บัวมุดไปฝั่งนี้
เอาละเออวะนี่ฝั่งนี้ดิ
ไปไม่ได้ห้ามไป
สวัสดีครับ